คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกิเลนนะครับผมอ่ะโอเคจัดไปนะครับผมวัยรุ่น ก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอ ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา 3,000 นะครับผมนะก็จะมาจัดแบบสวยๆนะก็ก่อนหน้านี้มาแล้วรอบนึงนะครับมันก็โดนเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ 1,500 นะ โอเคนะครับขอมาแก้มือหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกมกิเลนลูกรักนะครับนะ วันนี้ก็พาทุนมา 3,000 นะครับก็จะไปเบท30ดีไหม ขอไปเบท10ก่อนแล้วกันนะครับซื้อไปเล่นๆไปก่อนนะ750นะครับผมไปดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์จริงๆนะครับวัยรุ่นนะขอคนละ1ไลค์จริงๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับ <coughs> ขอสวยๆหน่อย ขอสวยๆนะครับถือว่าหมุนมาสวยมากนะ10หมุนนะครับแล้วก็คูณ2นะครับผม รู้เรื่อง คูณเยอะไปก็ไม่ดีนะครับทุกคนว้าวเยอะจัด <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอขอไปไม่ได้ใส่ใจแต่เจ็บคอเอาเรื่อง ตัวแถมก็มาแบบไม่พักผ่อนกันบ้างเลยเหรอเนี่ยบอกปอบ เอาเรื่องสวย อ่ะโอเคนะครับไหลไป ไหลไปรัวๆอันนี้เป็นไง เอเต็มลำนะครับผม อ่ะโอเคนะครับโอ้โหถือว่ามาแบบสวยๆเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะฮะ นี่เป็นไงดอกนี้สวยงามไปดิ โอ้โหไม่ต่อนะครับแต่ก็น่าจะเป็น เมกะดูนะ เมกะอยู่นะ รางวัลเมกะนะครับผมหวานเจี๊ยบไปสิวัยรุ่น โอ้โหถ้าเป็น K Y คู่นะสวยเลยโอ้โห Y ไม่คู่นะฮะ คืออยากได้ Y คู่นะ โอ้ดู เอาเรื่องนะครับผมเอาเรื่อง ก็ถือว่ามาแบบ สวยได้ใจนะครับผมมาดิ อ่ะสวยๆครับ <coughs> อ่ะกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับทุกคนนะเพื่อเป็นไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม346นะครับอ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับ ขอที่สวยแจ่มๆไว้ก่อนนะอะไรก็มานะครับผม <laughs> เดี๋ยวรอบหน้านะครับเราจะไปเบส30กันนะครับไม้ต่อไปนะครับผม นี่เป็นไงดูวายมาโอ้โหอย่าหลุมเจาะจริงๆ โอ้โหไม่ต่อนะครับผมดูมาที่ถุงมาบานเลยนะฮะ <coughs> ขออภัยจริงๆนะไม่ก็สบายอยู่นะครับเจ็บคอ เอาเรื่องนะครับผม อ้าวขออภัยนะครับวัยรุ่นนะ มือไปกดโดนนะครับนะขอเป็นตัดออกหน่อยนะตรงนี้นะหน้าจอหลักเลยนะครับผม สวยๆโจก็ไปที่99นะครับผมโอ้โห คลิปนี้ก็น่าจะซื้อรอบเดียวนะทุกคนนะคลิปมีปัญหาพอดีผมไปกดโดนนะปุ่ม อะไรนะเขาเรียกพับหน้าจอนะโอ้โห น้ำตาจะไหล ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมขอตัดตรงนั้นออกแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ12หมุนนะเขาจอดที่ 3,317 นะครับ เราซื้อไปแค่เท่าไหร่นะ750นะครับโอ้โหได้มา 5,000 กว่านะครับทุน 3,000 ก็โอเคไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุนน้อยเอ้ยทุนเยอะมาต่อทุนน้อยนะครับพอแล้วหวานเจี๊ยบนะครับผมไม่รู้นะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก่อนเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับผม เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอนะ